ถ้าเมื่อไหร่คุณต้องจ่าย
เดี๋ยวกันเอาใหม่นะ
หนี้บัตรเครดิตเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของคุณเนี่ย
ครับ
คุณจะเริ่มมีหนี้สินพอกพูน
ถ้าเกิดคุณได้ห้าหมื่นก็ต้องจ่ายไม่เกินห้าพัน
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งคุณจ่ายยอด
ไม่ควรมีหนี้ค้างบัตรเครดิตห้าพัน
ใช่ขั้นต่ำใช่ไหมพี่พูดถึงขั้นต่ำใช่ไหม
ขั้นต่ำที่คุณต้องชำระเขาเนี่ย
อืม
ครับ
ห้าพัน
อืมถ้าเกินห้าพันปุ๊บเนี่ยปัญหา
ก็พูดง่ายๆคือภาษาง่ายๆคือว่าอย่าไปมีหนี้เกินกว่า ห้าพัน
อืม
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
คือจะไปรูดอะไรในเดือนนั้นเนี่ยก็อย่าให้มันเกิน ห้าพัน
ถ้าสมมติผมมีได้เงินเดือนสองหมื่นก็ห้ามเกินสองพัน
เออ
เออ
แต่คนก็ไม่คิดอย่างนั้นอีก
จบ
แต่เดี๋ยวนะมันมีอีก
ใครจะรู้เนี่ย
บางคนมันก็บอกว่าบัตรเครดิตมันเป็นเหมือนเครื่องอำนวยความสะดวกนี่คิดในอีกแง่ของประโยชน์ของบัตรเครดิตนะครับ
อันนั้นคือเข้าข้างตัวเอง
คือ จริงๆก็ไม่ก็ไม่นะเพราะถ้ามันเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกคือบางทีมันไม่ต้องพกเงินสดจริงๆแต่ว่าใช้เสร็จแล้วรีบรีบจ่ายเลย
เออ ต้องยิงต้องให้หมดเออ
ใช่ไงก็ก็นี่ไง
จ่ายเลย
อ่า
ไอการจ่ายเลยเนี่ยถ้าหนี้มันไม่พอกหางหมูเนี่ย
ครับ
โอเค
ทฤษฎีมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน พอถ้าสมมติว่าคุณใช้ไป ห้าพัน บาทต่อเดือนพอถึงสิ้นเดือนสลิปมันก็ต้องมาทวงเงินคุณ ห้าพัน ใช่ไหม
อืมอืม
พอเดือนต่อไปคุณก็จ่าย ห้าพัน ไปดิ คุณก็ไม่ไม่มีหนี้อะไรเหลือไงเพราะฉะนั้นคุณไม่ควรสร้างหนี้เกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนของคุณ
อ๋อสร้างหนี้เหรอไม่ได้หมายถึงจ่ายขั้นต่ำอ๋อไม่ควรรูดเกิน
ก็คือไอ้รูดเนี่ยไอ้รูดเนี่ย มันจะจ่ายขั้นต่ำ
อ๋อไม่ใช่จ่ายขั้นต่ำไม่ควรรูดเกินห้าพัน
อ่า
สามแสน
ไม่ไม่แต่แต่บอกแล้วไงว่าถ้าถ้าบัตรเครดิตใช้ยามจำเป็นในการที่อายกตัวอย่างเช่นไปห้างสรรพสินค้าบอกไม่อยากพกเงินสดอ่าเราก็จ่ายไปแต่เรารู้ว่ามินิมัมต่อเดือนของเราเนี่ยไม่เกิน
อ่า จ่ายไปเท่าไหร่
ห้าพัน นะ
อ่า
ครับ
บนทฤษฎีเงิน ห้าหมื่น เนี่ยแต่ขณะเดียวกันมันอาจจะมีเหตุจำเป็นบางประการที่เราอาจจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ โดยไปยืม เงินในอนาคตมาใช้เนี่ย
บัตรเครดิตก่อนอ่า
มี
เขาบอกว่าถ้าไปทำแบบนั้นเนี่ยก็อย่าให้มันเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อปี
ของรายได้ต่อปี
ต่อปีเออ
ก็เป็นหลายแสนนะ
ก็หลายแสนไงแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่มันเกิน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อปีแล้วเนี่ยเชื่อได้ว่าชีวิตมีปัญหา
อื
เพราะว่ามันจะชักหน้าไปถึงหลังละมันจะหมุนกรึกกระดักละ
ม อืม
ดอกเบี้ยมันจะมามหาศาลละอะไรแบบนี้
ครับ
อืมแต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วคือไม่ได้ไม่ได้บอกว่าห้ามใช้บัตรเครดิตนะ
ไม่ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้บัตรเครดิตแล้วคุณสามารถคำนวณอย่างนี้ได้สามารถที่จะ
ฮะ
manage ตัวเองได้โอเค
ฮะ ฮะ
หรือว่าจ่ายไปเท่าไหร่ก็ตามแล้วคุณสามารถใช้หนี้ได้ณเดี๋ยวนั้นโดยที่ไม่ต้องมีดอกเบี้ยเลยก็โอเค
ฮะ คือผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยหลักการใช้บัตรเครดิตที่ถูกต้องเนี่ยเขาบอกว่าอย่างที่ยกตัวอย่างไอ้ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ของของรายได้ต่อเดือนเนี่ยเรารู้ว่าวงเงินเรา ห้าพัน บาทใช่ไหมเราบอกว่าเอ๊ะรายจ่ายบางอย่างที่เรามัน automatic จ่ายเนี่ยยกตัวอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
ค่าบางอย่างที่เป็นจิปาถะที่เราใช้จ่ายไปห้างสรรพสินค้า
ครับ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยเขาบอกว่าใช้พวกนี้ไปเถอะ เพราะว่ามันก็ได้ point ด้วยจากจากห้าง
เป็นข้อห้างเยอะมากเออ
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรารู้ไงว่าเราวงวงเงินเราคือ ห้าพัน นะ
เออ
เราก็ใช้ให้มันอยู่ บรรยะบรรยังตรงนี้
เออ
อืม
แต่หลายคน
ครับ
หลายคนไปเอา point มาเป็นข้ออ้างของการรูดเนี่ย
อ่าถูกต้องถูกต้อง
<laughs> อยากได้สี่แสนไมล์อะไรอย่างเงี้ย
พี่โก้ เออพี่โก้อยากได้เท่าไหร่เดี๋ยวรูดให้ก่อน
อ่าครับ
แล้วทวงไม่ได้ <laughs> ก็มีอีก <laughs> ก็มีอีก
ถูกต้อง ต้อง
นี่โดนมาเยอะนะเนี่ย
เออ
อืม
หลายเยอะ
ประจำผมเจอประจำเลยเฮ้ยเวลาไปกินข้าวด้วยกันนะเดี๋ยวใช้ของฉันประจำผมจะเห็นในโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวใช้ของฉันเนี่ย
ครับ
แล้วเวลาเก็บเงินบางทีขาดทุนนะ
โอ้
อืม
นี่เขาอยู่ในสังคมอย่างหนึ่งไม่เหมือนเรานะ
ผมสมัยก่อนนะผมอย่างนั้นสมัยก่อนนะผมอย่างนั้นแหละ
เราก็จะ เราก็กินข้าวเสร็จได้ใช้บัตรของแกนะ
เอออ่ะใช่เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้
ใช้บัตรแกแล้วกันนะฉันไม่
เออ คือเราจ่ายแล้วจบเลยไงเนอะมาแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนรูดบัตรเนี่ยโอ้โหต้องมานั่งเก็บเก็บ
ไม่แต่สมัยก่อนมันมันบนทฤษฎีได้เงินสดมาใช้ก่อนเว้ยนี่ วิธีคิดนั่น
คิดแบบนี้ คิดแบบนี้เมื่อก่อนคิดแบบนี้จริง
อ่า
อ๋อรูดให้ไปเดี๋ยวเก็บเงินเพื่อน
ๆไม่ใช่ให้
ใช่ไงใช่ไง
ใช่รูดให้คนอื่นอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมคือคือผมเนี่ยเรียนอยู่ที่อเมริกาไงเสร็จแล้ว
ครับ
อืม
เนี่ยการที่จะแลกเงินเป็นดอลลาร์ขาดทุนพี่ขาดทุนจะรูดค่าอะไรค่า tuition เขาเรียกค่าอะไรนะค่าค่าเทอม กี่แสนเดี๋ยวเอาเงินสดมาให้ให้ให้ผมเดี๋ยวผมรูดไปก่อนโอ้โห
อืม โอ้โห
แม่กับพ่อนี่แบบว่าปวดกระบาลมากอะ
กลับเมืองไทยเลย
ไม่แล้วทุกวันนี้มนุษย์เงินเดือนจำนวนหนึ่งที่มีบัตรเครดิตก็คิดงี้เวลาไปนั่งกินข้าวกันเนี่ย
เห็นเห็น
ใช่ไหมแล้วก็แบบอ้าวเดี๋ยวฉันรูดไปเองเอามามามาคนละ
ครับ
เออ
ห้าร้อยห้าร้อย
อืม
เอาตรงเอาแต้ม
แล้วก็ได้เงินสดมาพอได้เงินสดมาก็ไปใช้เลย
เออแต่ไม่ได้เอาเงินสดไปใช้หนี้บัตรเครดิต
อ่า
อันนี้เรื่องจริงเลย
คือทำมันไม่ผิด
อ่า
แต่ control ให้ได้ว่าเฮ้ยเอาเงินคืนมาเพื่อที่จะจ่าย
ก็มีใคร control ได้ไหมล่ะ
เออ
ไม่เห็นได้กันสักคนอ่ะ
คือในขณะ คือทำได้แต่ในขณะที่คุณทำนี่ต้องคิดก่อนนะก็ว่า
อ่า
เอ อ เออพี่โก้พูดถูกเลยไปรูดให้ชาวบ้านเสร็จเรียบร้อยแต่เอาเงินสดที่ได้มาไปใช้ต่อโดยที่ไม่ได้เอาไปใช้หนี้ตัวเอง
อ่า เสร็จเลย
เสร็จเลย
เออเสร็จ
แล้วแล้ว พอเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยพฤติกรรมพวกนี้เราต้องลดลดทอนทอนซึ่งผมก็เขียนในในหนังสือผมบอกมันคือการลดละเลิก แต่ผมบอกว่าเคล็ดของเวลาเขียนหนังสือพวกนี้มันต้องมันต้องยกตัวอย่างหรือแบบเอาอะไรกระแทก ให้ เตือนสติอะเตือนสติ
เอาเลยฟาดนี่นะ
ให้มันรู้สึกฟาดให้มันรู้สึกเนี่ยผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณเคยคิดไหมคุณอยู่ในองค์กรใหญ่ ตลาดทรัพย์แห่งไทยเนี่ยเขาจะมีมาตรการนะประหยัดน้ำประหยัดไฟ
อ่ามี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 ครับมีมีมี
ดับไฟ ตอนไปกินอาหาร
ครับ
กลางวันนะ
จอคอมอะไรงี้ก็ว่ากันไป
เข้าห้องน้ำเนี่ยพอเปิดไฟแล้วก็ต้องปิดนะระวังน้ำก๊อก
อ่า
เข้า
นะ
อ่าอ่า
ห้องน้ำกันสี่ห้าครั้งแล้วค่อยกดที
อ่า
อ่า
เดียว
อ่าบางที่ก็มีประกวดประขันกันใช่ไหม
จะบ้าเหรอ
มีประกวดประขันกันใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เออแต่ละแผนก
ว่าเอ้ยสามารถประหยัดไฟได้เท่าไหร่
อ่าใช่ใช่
ครับ
เอ่อเป็น green
อืม
corporate อะไรก็ว่าไปเนี่ย
เออเออ
แล้วพนักงานทุกคนก็ก้มหน้าก้มตาปฏิบัติตาม
ครับ
ตามไหมก็ทำก็ยังถึงแบบเอออะไรเลอะเทอะแต่ก็ก็ทำอ่ะ
ทางเออ
ก็เชื่อฟังเขาโดยดีก็ทำแต่พอถึงกับตัวเองเนี่ยเป็นไงกลับไปบ้าน
ครับ
เปิดไฟทิ้งไว้
เปิดไฟทิ้งไว้
ฉันประหยัดที่ทำงานแล้วที่บ้านฉันก็ต้องประหยัด
ไม่แล้วคนคนชอบคิดวิธีคิดผิดมากๆเลยอย่างเช่นคนชอบคิดว่าอาไปอยู่โรงแรม อันนี้คือความคิดที่แย่มากเลยไปอยู่โรงแรม
อะไรนะอะไรนะ
โรงแรมไปโรงแรม
คือความคิดผิดมากเลยจ่ายตังค์แล้วนี่
อ๋อ
เปิดแอร์ไป
ก็เปิดน้ำซะไม่เคยอาบน้ำในอ่างก็อาบซะหมูเปิดไหลทิ้งเอออย่างเงี้ยคือความคิดที่ไม่ไม่ work อ่ะ
อ๋อครับไม่อยู่ในห้องเดี๋ยวก็เปิดแอร์ทิ้งไป
เออคือคือเห็นว่าก็จ่ายให้โรงแรมแล้วนี่บางคนอืม
ใช้บริการบ่อย
มาแต่นี้ผมบอกว่า ไอการตีแสกหน้าคือเราบอกว่าเฮ้ยเวลาเราบอกว่าเฮ้ยคุณต้องลดละเลิกพฤติกรรมที่มันใช้จ่ายสิ้นเปลืองสุรุ่ยสุร่ายรู้จักคิดเรื่องการใช้บัตรเครดิตรู้จักอะไรพวกนี้เนี่ยทุกคนก็จะมาอีกแล้วไอปีศาจแสนกลมากระซิบอีกแล้ว
ครับ ปีศาจแดง
อ่ามาอีกแล้วปีศาจแดง
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
มาอีกแล้วเออมาอีกแล้ว นะเราก็บอกว่าทำไมคุณไม่มองกลับทำไมเวลาบริษัทเขาบังคับคุณทำได้
อืมก็มีคนบังคับไงพี่
อ่าก็ตอนนี้คุณบังคับตัวเองบ้างดิคุณก็บังคับตัวเองบ้างดิ
เออ
มาไอการบังคับตัวเองเนี่ยมันเริ่มจากอะไรพนักงานตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นเยอะ ต้องไปทานกาแฟที่
สตาร์บัค
สตาร์บัค
เขาเรียกว่าตอแหว
<laughs> คืออะไร
เอาละ
เซนเซอร์
โอ้ย
บางคนก็บอกมันเป็นเรื่องของรสชาติ
รสชาติเออ
อืม
ที่แตกต่าง
เออ
ทั้งที่จริงๆตลาดหลักทรัพย์มีกาแฟยี่ห้อของตัวเองนะ
เออใช่
แต่มันอร่อยจริงๆนะแต่พูดถึงก็อยากกินแบบถึงขนาดทุกวันแหม
ไปกินกัน
อืม
ใช่ใช่
ไม่ว่าการกินบ้างนะเข้าใจให้รางวัลกับชีวิตไม่ใช่รางวัลทุกวัน
อืม
อืม
อันนี้เข้าใจนะ
เพราะนั้นก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
นะแทนที่จะ
ไปกินโอเลี้ยง
กินไม่ใช่ก็สตาร์ทำอย่างคุณไงลด
เออ
ลด
ครับ
แต่ไม่ได้เลิกเราไม่ได้บอกให้เลิก
เออ อาทิตย์นึงกินสักครั้งก็ยังดีอ่าแทนที่กินทุกวัน
อ่า
ลงแดง
อืมผมมีเพื่อนคนหนึงเป็นแบบนี้นะฮะ เงินเดือนเดือนละเจ็ดพัน
ครับ
กินสตาร์บัคทุกวัน
ก็หมด
สตาร์บัคก็ไม่สปอนเซอร์เราเลยเนี่ย
คือผมงงมากเลยอ่ะ คือคือบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยไม่เข้าใจว่าเอาเงิน <laughs> ไม่ get อ่ะต่อโทษที
เออ ช่วงช่วงนี้เขาขึ้นราคาด้วยยิ่งคุยเรื่องเขาบ่อย
เออ เออใช่
ไม่ก็ไม่ได้บอกให้ไม่ทานเราไม่ได้บอกให้ไม่ทาน
เออ เออ
คือไอ้การการมนุษย์ที่ติดกาแฟเนี่ยนะมันก็จะมีความรู้สึกว่าเออรสกาแฟที่รสชาติดีๆมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของชีวิต
ทาน
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันแต่ก็ลดลดละละมันบ้างก็ดีมันไม่จำเป็นต้องไปทุกวี่ทุกวันคือบางคนเขาบอกไอ้สตาร์บัคเนี่ยมันเสพติดสังคม
อืม
มันไม่ได้เสพติดรสชาติของกาแฟ
แล้วแต่คนพี่
เหรอ
อืม
เพราะว่าผมเคยเจอบางคนเนี่ยผมเคยเจอคนมาทักผมเลยนะเขาบอกว่าที่กินสตาร์บัคนะกินเพราะอร่อยหรือว่ากินเพราะต้องถือแก้วสตาร์บัคผมตกใจคำนี้มาก <laughs> เฮ้ยมีคนเป็นแบบนี้ด้วยเหรอถือแก้วสตาร์บัคแล้วรู้สึกเท่บอกมีจริงๆอ๋อเหรอไม่ใช่แบบงงอะ แต่มันมีจริงๆมันมี
มองมอง
จริง
จริงๆ
มอง
เข้าตัว
มันมีจริง
เข้าตัว
กินเพราะอร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ
ๆเออมันมีอ๋อนี่เห็นไหม
อร่อยอร่อย
รู้สึกผิดยังไม่ทัน
คาราเบลแล้ว
ไม่คือคือมันมันเราก็เข้าใจเขานะเขาก็เป็นเทคนิคการทำร้านเขาเนี่ยเขาก็สร้าง community ที่แบบอย่างเงี้ย social network เนี่ย
อืม
เขาก็บอกว่าเล่น Wi-Fi ได้ iPad
อ่า
ตอนนั้นทุกคนก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไปชิวๆสตาร์
อ่า
พนักงานนิสัยดีน่ารักคุยเป็นกันเองไม่ต้องสั่งเลยเดินเข้า
บัค อื ม นะ
ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะครับ
ร้านรู้เลย
อ่าเพราะนั้นมันก็ทำให้มันก็ทำให้เกิดเสพแล้วมัน
<laughs> อย่าเข้าใจผิด
ครับ
มีความสุข
อืม
มันแต่เราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเราจะลดพฤติกรรมพวกนี้ลงมันก็ดีนะ
อืม คือหลายๆคนเนี่ยชอบไปดูของเซลล์แต่ไม่มีเงินซื้อแล้วก็บอกว่าก็ดูเพื่ออัปเดตเทรนด์แต่พอถึงอยากได้แล้วโอ้โหใจจะขาดอ่ะต้องหาตังค์มาให้ได้เดี๋ยวนี้ผมตัดสินใจคืออะไรมะไม่ต้องดูเลย
ไม่สั่ง
ไม่ดูไม่เห็นไม่รู้ก็คือจบผมเคยคิดเลยบางคนมี iPhone และ iPad และสามารถเล่น Wi-Fi กับ สามจี ได้ทั้งคู่
อืม
ไม่เข้าใจมันจะมีทำไมสองอันไม่เก็ตจริงๆนะ
จอใหญ่จอเล็กไง
ก็นี่มันเป็นข้ออ้าง
ก็แค่นั้นน่ะ ก็แค่นั้นน่ะ
เออ